เพื่อนๆที่รู้จักผมอยู่แล้ว หรือว่าเพิ่งมาเจอกันในคลิปนี้ใน EP นี้ก็ตามนะครับผมกดติดตามกันไว้ถ้าเราจะต้องอยากเจอกันอีกนะครับผมถ้าเพื่อนๆไม่ได้กดติดตามเราก็คงไม่ได้เจอกันอีก ก็คงจะเจอกันแค่คลิปนี้นะครับผมสำหรับเพื่อนๆผมอยากจะบอกเพื่อนๆดังนี้ว่าเพื่อนๆที่จะมาขายพระผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่าทีละ step แล้วกันนะครับผมตัวผมเองเนี่ยอยู่จังหวัดชลบุรีออฟฟิศผมเนี่ยอยู่ที่หมู่บ้านเดอะคันทรี่เมืองใหม่ ให้ตั้ง GPS ว่าวุดดี้ชลบุรี เปิดทำการวันจันทร์ วันพฤหัสวันศุกร์และวันเสาร์นี่คือเปิดทำการที่ออฟฟิศ 11 โมงถึง 4 โมงเย็นนะครับผมส่วนวันอังคารกับวันพุธเนี่ยออฟฟิศผมปิด แต่ตัวผมเนี่ยไม่ได้หยุดทำงาน ผมปิดเพื่อจะไปซื้อพระเพื่อนๆที่กรุงเทพนะครับผมตามกรุงเทพปริมณฑลนครปฐมสมุทรสาครสมุทรปราการ ก็คือว่าผมจะปิดร้านวันอังคารกับวันพุธเพื่อที่จะไปซื้อพระตามนัดหมายที่เพื่อนๆส่งรูปมาแล้วพระเนี่ยค่อนข้างเยอะหรือว่าเป็นพระที่พอได้เสีย หรือว่าเป็นพระที่พอมีราคา ส่วนวันอาทิตย์ผมหยุดปิดร้านแล้วก็หยุดเพื่อพักผ่อนนะครับผมไม่งงนะ วันจันทร์วันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์เปิดร้านเปิดออฟฟิศปกติจะนัดหมายหรือไม่ได้นัดหมายสามารถมาในเวลาทำการได้เลย 11 โมงถึง 4 โมงเย็นนะครับผมเบอร์โทรผมเนี่ย 092 3131 331 รับโทรศัพท์บ้างไม่ได้รับบ้างก็ให้อ้างอิงตามข้อมูลหน้าเพจได้เลยนะครับผม ID Line เนี่ย at แล้วก็เลข 3 4 ตัวแล้วก็ตัว A นะครับผม A เล็ก A ใหญ่ไม่สำคัญใช้แอดได้หมดนะครับผม Line เนี่ยผมจะตรวจทุกวันตั้งแต่หลัง 5 ทุ่มเป็นต้นไปเนี่ยผมจะเริ่มตรวจ Line ไปจนถึงตี 2ตี 3นะครับผม